สวัสดีแม่ออกបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាចា។ ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាវលាល្អ ថ្ងៃជាវលាបើ ขวัญក៏បានមកបើរៀនតាមปกติเด้อจ้า។ ថ្ងៃនេះក៏យកសំពត់ល្អល្អเด้อจ้า មកឲ្យមេមេបងបងបានមើលได้សព្វថ្ងៃហើយเด้อจ้า จ้า สวัสดีพี่ๆ แม่ๆ และคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอขวัญเหมือนเดิมนะคะพี่ขา จ้า วันนี้ก็ขวัญจะนำผ้าไหมมาให้ลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมนะคะ ก็ผ้าไหมสวยๆ นะคะ ขวัญจะแนะนำนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ ก็มาชมเป็นผืนแรกนะคะ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ขวัญจะแนะนำเป็นลายโฮลนะคะ ลายโฮลผืนนี้นะคะ เครือจะเป็นเครือซิ่นไกวนะคะ เป็นงานโฮลที่สวยมาก ลายแปลกนะคะ งานแปลกเลยนะคะ คุณพี่ จ้ะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้สวยมากเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าสวยจริง สวยแบบจึ้งๆ เดี๋ยวขวัญกางให้ชมนะคะ ผ้าจะประมาณนี้เลยนะคะ งานสวยมากนะคะ วันนี้หยิบยกมานะคะ ผืนนี้นะคะ ขวัญนำเสนอ 1,899 บาทนะจ๊ะ เป็นผ้าไหมนะคะ ไหมแท้ทอมือนะคะ คุณลูกค้า ขวัญก็อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ไปครอบไปครองนะคะ หยิบยกมาราคาเบาๆ นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะ เป็นงานเครือซิ่นไกวนะคะ เป็นลายโฮนะคะ เป็นงานโฮจับจองโบราณโบราณสวยมากเลยนะ ลายโบราณที่สวยมาก เวลานุ่งจะสวยมากเลยนะคะ เขาบอก ผืนนี้นะคะ รหัส B1 นะคะ รหัส B1 นะคะ ขวัญวางแล้วนะคะ ค่ะ ชอบก็ทักมานะคะ คุณลูกค้า ชอบก็ทักนะคะ รักก็บอกนะคะ จองมาได้เลยนะคะ ขวัญหยิบยกมานะคะ ให้พี่ๆ นะคะ ในราคาเบาๆ เบามากมายเลยนะคะ วันนี้ก็มาในราคาที่คุณพี่ๆ นะคะ คุณลูกค้าจับต้องได้จริงๆ นะคะ แนะนำนะคะ เป็นงานลายโฮผืนนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ขอบอกสวยจริงจ้ะ เป็นงานโบราณที่สวยมากเลยนะคะ B1 นะคะ ขวัญวางแล้วนะจ๊ะ จ้ะ มาชมรหัส B2 นะคะคุณลูกค้าจ๋า ผืนนี้นะคะขวัญจะแนะนำนะคะเป็นงานปากกาตรอปนะคะเป็นงานปากกาตรอปที่สวยมากเลยสวยจึ้งๆเลยนะคะขอบอกเป็นงานมัดลายที่ยากนะคะปากกาตรอปเป็นงานโบราณที่มัดลายยากก็นำเสนอให้คุณลูกค้านะคะได้ชมนะคะ เดี๋ยวขวัญกลางให้ชมนะคะงานจะเป็นงานเชิงล่างเชิงบนนะคะผืนนี้สวยมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเดี๋ยวนะขวัญให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากเนื้องานสวยมากเลยนะคะคุณพี่ขา จ้ะคุณลูกค้าจ๋าขวัญอยากให้ได้ไปครอบไปครองนะงานผืนนี้เป็นงานเครือสโมนะคะเป็นการมัดลายที่สวยและมัดลายที่ยากมากการย้อมนะคะยากมากๆเลยนะคะขอบอกเลยว่าการทอว่ายากแล้วย้อมยากอีกนะคะมัดก็ยากทุกอย่างยากไปหมดเลยนะคะแต่งาน ราคาก็เบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะคุณลูกค้า ขวัญนำเสนอนะ 1,899 บาทนะคะ จ้ะ พี่ขาขวัญเทียบให้ชมนะ 1,899 บาทผืนนี้หยิบยกมาให้คุณลูกค้าได้ชมเรื่อยๆนะคะจะสวยงามมากเลยสวยมากแม่สวยใจละลายนะคะ วันนี้มี background ข้างหลัง <laughs> จ้ะก็อยากให้ได้ไปครอบไปครองนะผืนนี้ นะคะ รหัส B2 นะคะคุณพี่ขาขวัญหยิบไม่เยอะนะเขาบอก หยิบไม่เยอะนะคะนกน้อย ทำรังแต่พอตัวนะคะ มาชมต่อเลยนะคะขวัญวางนะรหัส B2 รีบจับจองกันมานะคะขอบอกเลยนะคะว่างานสวยมากนะคะ เนื้องานดีเนื้องานสวยนะคะการทอประณีตมากเลยนะคะขอบอกดูริมสวยมากๆนะคะริมการทอนะคะไม่มีตำหนิเลยนะคะ จ้ะขวัญวางแล้วนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาชมต่อนะคะขวัญก็ มีให้ชมเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าขวัญก็นำเสนอให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามนะคะก็มาชมผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้ารหัส B3 นะคะเป็นโทนสีพาสเทลที่สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาย แบบจอง แบบ ปากกาตรอปนะคะ ลายนี้สวยมากเลยนะคะ ออกเป็นโทนสีพาสเทลที่สวยมากนะคะนานๆนะคะจะมีโทนสีประมาณนี้มานะคะคุณลูกค้าขวัญให้ชมใกล้ๆนะคะนี่ สวยมากนะคะ อยากให้ได้ไปครอบไปครองนะผืนนี้สวยมากเลยนะมีผืนเดียวนะคะรับได้หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ผืนนี้รีบจับจองกันมาเลยนะคะ อันนี้บอกลูกค้าก่อนนะคะมีผืนเดียวนะคะรับได้หนึ่งคน อุ๊ย ยิ่งเทียบกับตัวยิ่งสวยมากนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยจริงนะคะสวยแบบ จึ้งมากๆนะคะ จ้ะขอนำเสนอนะคะ 1,899 บาทเองนะคะสนใจนะจ๊ะเบอร์โทรจ้า095จ้ะ293 9326นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สวยมากแม่สวยแบบจริงๆเลยนะคะเขาบอกเลยนะว่าสวยจริงนะคะขวัญนำเสนอนะในราคา 1,899 บาทจ้ะสนใจโทรสอบถามขวัญได้เบอร์โทรจ้า095นะคะ293 9326จ้า ผืนนี้รหัสนะคะรหัส B3 นะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะรับได้ท่านเดียวนะคะ วางแล้วนะคะรหัส B3 จ้ามาชมต่อนะคะขวัญมีให้ชมเรื่อยๆนะคะก็จะหยิบยกมาก็ไม่เยอะเท่าพื้นที่ขวัญนุ่งขวัญก็ขายนะคะ ขายนะคะนุ่งขายนะจ๊ะ จ้ามาชมต่อนะจ๊ะคุณลูกค้า จ้า ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นลายนางงามนะคะลายนางงามเชิงล่างเชิงบนอู้แม่เจ้าสวย นะคะ ลายนางงามนะคะลายนางงามก็มีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะขอบอกแต่ว่าแต่ละลายนะคะการโทรการมัดลายก็จะแตกต่างกันนะคะร้อยสีพันลายอยู่ในผืนผ้าเดียวกันนะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญให้ชมนะคะผืนนี้สวยมากนะคะ 1,899 บาทนะจ๊ะสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทร 095-293-9326 นะจ๊ะ อยากให้พี่ๆนะคะได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองผืนนี้สวยจึ้งนะคะเขาบอกนะคะผืนนี้รับได้ท่านเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ผ้าลายนางงามนะคะจะมีมาหลากหลายแต่ว่า แต่ละสีแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะขวัญก็ชี้แจงให้ลูกค้าได้รับรู้นะคะผืนนี้ 1,899 บาทนะคะคุณลูกค้าจ๋า 1,899 บาท ผ้าเนื้อสวยมากนะคะ การนุ่งการทอการนุ่งก็สวยนะ ขวัญว่านุ่งแล้วสวยมากผ้าพับไว้มันจะไม่สวยนะคะแต่ถ้าเวลาเราหยิบมานุ่งนะคะสวยมากเลยนะคะ 1,899 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าขวัญให้ชมผืนนี้นะคะเป็นรหัส B4 นะคะรหัส B4 เป็นลายนางงามนะจ๊ะลายนางงามรหัส B4 นะจ๊ะ จ้ะขวัญวางก่อนนะคะผืนนี้รหัส B4 จ้ะ จะมาชมต่อเลยนะคะคุณลูกค้า จ้ะทุกผืนหยิบยกมานะคะราคาเบาๆรหัส B4 ผ่านไปนะคะขวัญจะมาหยิบรหัส B8 เอ้ย B ไม่ใช่ B8 B5 นะคะคุณลูกค้าผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นโทน สีออกสีเทานะคะ ประมาณนี้นะคะเชิงนะคะจะเป็นเชิงช้างเครือนะคะจะเป็นเครือสมอนะคะขอบอกเชิงริ้วด้วยนะคะ งานสวยนะจ๊ะเขาบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะจ๊ะ ให้ชมนะคะให้ชม ออกเป็นโทนสีเทานะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากนะคะเวลาเทียบจะสวยมากเลย เป็นลายดอกดาวเรืองนะคะดอกดาวเรืองที่สวย นะจ๊ะขวัญอยากให้คุณลูกค้านะคะได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองนะคะช่วยอุดหนุนขวัญ เรื่อยๆนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่ช่วยอุดหนุนขวัญมาโดยตลอดนะคะ นี้ขวัญเทียบให้ชมนะคะ สวยมากมายนะคะสวยมาก 1,899 บาทนะคะคุณลูกค้า 1,899 บาทจ้า ขวัญต้องยืนให้มันดูเห็นขานะคะ สนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรจ้า 095-293-9326 นะจ๊ะคืนนี้แนะนำในราคา 1,899 บาทนะจ๊ะ 1,899 บาทสนใจก็โทรหาขวัญได้นะจ๊ะเบอร์โทรค่ะ 095-293-9326 นะจ๊ะขวัญนำเสนอในราคาเบาๆราคาที่คุณลูกค้าจับต้องได้นะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญนำเสนอมาถึงรหัส B5 แล้วนะจ๊ะผืนนี้รหัส B5 นะจ๊ะ จ้ะมาชมรหัส B6 นะคะผืนนี้ B5 นะจ๊ะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะขวัญนำเสนอนะคะผืนนี้ สวยงามมากมากๆ จ้ะมาชมต่อนะคะคุณลูกค้า จ้ะ มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นงานประตูวังนะคะประตูวังเป็นโทนสีม่วงนะคะประตูวังสีม่วง หยิบยกมาให้ลูกค้านะคะได้ชมนี้ประตูวัง นะคะเป็นโทนสีม่วงนะคะประตูวังก็จะมีหลากหลายสีนะคะคุณลูกค้านะคะแต่หยิบยกมาวันนี้สีม่วงสวยโดดเด่นมากๆเพราะตรงที่เป็นสีม่วงนะคะนานๆนะคะจะมีสีม่วงมานะคะประตูวังผืนนี้สวยมากนะคะสวยมากแม่ สวยแบบจึ้งเลยนะคะ ชมนะคะเวลาเทียบจะสวยมากนะคะเขาบอก ขวัญนำเสนอนะ 1,899 บาทจ้ะสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทรจ้า 0952939326 นะคะ จ้ะวันนี้นำเสนอนะคะในราคาเบาๆเหมือนปกตินะคะ สวยมากจ้ะ นำเสนอให้คุณลูกค้านะคะผืนนี้ 1,899 บาทสนใจโทรหาขวัญได้นะคะมีผืนเดียวนะคะขอบอกรับได้หนึ่งท่าน จ้ะมาชมต่อนะคะผืนนี้รหัส B6 นะคะรหัส B6 แล้วนะจ๊ะมาชมรหัส B10 นะ <laughs> รหัส B6 ยังไม่ถึง B10 นะคะอู้ใหญ่คือตลับตัว อันผืนนี้รหัส B6 นะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญวางแล้วนะจ้ะ มาชมรหัส B7 นะจ๊ะคุณลูกค้า รหัส B7 นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้อุ้ยสวยมากนะคะลายตันเลยบอสนะคะผืนนี้ สวยมากๆเลยนะคะ ผ้าเนื้อสวยนะคะขอบอกนะคะขวัญหยิบยกมานะคะ 1,899 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า 1,899 บาทผืนนี้หยิบยกมาในราคาที่เบานะคะคุณลูกค้า เนื้อผ้าสวยนะคะ งานสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้ได้ไปครอบไปครองนะคะผืนนี้รหัส B7 นะจ๊ะรหัส B7 จ้าคุณลูกค้า สวยมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกเลยนะจ๊ะผืนนี้มีผืนเดียวรับได้หนึ่งท่านนะคะรีบจับจองกันมานะคะ เบอร์โทรนะคะ095จ้ะ2939326นะจ๊ะบอกเลยนะคะว่างานสวยนะคะคุณลูกค้าจ๊ะการมัดลายนะคะเป๊ะๆมากนะคะ ดูนะคะมัดลายยากแล้วนะคะการทอนะจ๊ะการทอที่สวยมากๆนะคะ นี่ ทอสวยมากเลยนะคะ จ้ะผืนนี้นะคะคุณลูกค้า รหัส B7 นะคะรหัส B7 จ้าสนใจโทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรจ้า095จ้ะ293 9326ช่วยกันหน่อย เรียก จ้ะกนัดนี้กนัดที่ปริมปิลแล้วจ้าเม บองจุยมือเด้อจ้าคุณลูกค้านะคะผืนนี้ขวัญแนะนำเป็นผืนที่ B7 นะคะเป็นผืน B7 นะคะขวัญวางก่อนนะจ๊ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้า มาชมต่อนะคะขวัญหยิบยกมานะคะค่ะมาชมผืนต่อไปนะคะผืนนี้นะคะออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้า สีน้ำเงินผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมาก นะคะ ขวัญอยากให้คุณลูกค้านะจ๊ะเปิดใจนะคะ รับผ้าไหมขวัญไป ชมเชยสักผืนนะคะคุณลูกค้าผืนนี้นะคะจะเป็นลาย ตะเกานะคะลายตะเกานะคะ สวยมากๆนะคะขอบอก รหัส B8 นะคะผืนนี้รหัส B8 จ้ะ สนใจนะจ๊ะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยนะจ๊ะรหัส B8 ผืนนี้ คุณลูกค้าจะสวยมากๆนะคะออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะผืนนี้ จ้ะ 1,899 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า 1,899 บาทขวัญมีมาให้คุณลูกค้านะคะได้ชมเรื่อยๆนะคะผืนนี้ จ้ะ รหัส B8 นะคะคุณลูกค้า สนใจนะจ๊ะเบอร์โทรจ้า095นะจ๊ะ293นะจ๊ะ9326นะคะขวัญนำเสนอให้คุณลูกค้านะคะได้ผ้าไหมสวยๆนะคะไปครอบไปครองนะจ๊ะผืนนี้งานเชิงสวยนะคะเครือก็จะเป็นเครือสมอที่สวยมากๆเลยนะคะเวลานุ่งจะเงาสวยนะคะขอบอก ขวัญวางก่อนนะจ๊ะผืนนี้รหัส B8 นะคะ รหัส B8 นะคะคุณลูกค้าขวัญอยากให้ได้ไปครอบไปครองนะทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมา สวยทุกผืนนะจ๊ะขอบอก จ้ะมาชมผืนต่อไปนะจ๊ะคุณลูกค้ามาชมผืนต่อไปนะคะ รหัสผืนนี้รหัส B9 นะจ๊ะคุณลูกค้า รหัส B9 นะจ๊ะจะเป็นลายนางงามนะคะลายนางงามผืนนี้ก็ไม่เหมือนผืนก่อนนะคะสวยมากๆนะคะขอบอก สวยมากๆเลยขวัญนำเสนอนะ 1,899 บาทนะจ๊ะ 1,899 บาทจ้ะราคาไม่แพงเนื้อผ้าสวย นะจ๊ะ ค่ะ ผืนนี้สวยสดใสมากๆนะคะเป็นลายนางงามแต่ว่านางงามขวัญหยิบมาวันนี้2ผืนนะแต่ว่าลายจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๊ะขวัญถึงบอกว่ามีผืนเดียวในโลกนะคะ รับได้1ท่านนะคะผืนนี้เพราะว่ามีผืนเดียวนะจ๊ะ สนใจก็โทรสอบถามขวัญมาได้เลยนะจ๊ะ 1,899 บาทนะจ๊ะผืนนี้ 1,899 บาทงานสวยงานเนื้อแน่นนะคะเขาบอก นะจ๊ะ หยิบยกมานะคะวันนี้นะคะอย่าให้ขวัญเงียบนะช่วยอุดหนุนก่อนนะคะ จ้าคุณลูกค้าจ้าช่วยอุดหนุนขวัญก่อนเนาะ <laughs> รหัส B9 นะจ๊ะผืนนี้รหัส B9 จ้ะมาชมผืนต่อไปผืนนี้รหัส B9 สนใจนะคะโทรสอบถามขวัญได้เลยเบอร์โทรจ้า095จะ293 9326นะจ๊ะ มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าจ๋ามาชมต่อผืนต่อไปนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าผืนนี้นะคะขวัญให้ราคาพิเศษเลยเนี่ย ผืนนี้จะมีตำหนินิดหน่อยนะคะมีตำหนิตรงลายตรงนี้นิดหนึ่งนะคะนิดเดียวนะคะเขาบอกว่านิดเดียวแต่ผ้าเนื้อแน่นผ้าทิ้งตัวสวยมาก เนี่ยผืนนี้นะคะ งานทิ้งตัวสวยมากๆนะคะ ผืนนี้ขวัญให้ราคาพิเศษงาน แปลว่างานจะมีงานมีตำหนินิดนึงนะคะคุณลูกค้า นะคะมีตำหนิไม่เยอะนะนิดเดียวนิดเดียวอันนี้บอกเลยนะคะว่านิดเดียวขวัญให้คุณลูกค้านะคะ 1,550 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า นี่ผืนนี้นะคะสวยมากขายทั้งเสียดายยอมขายขาดทุนนะจ๊ะคุณลูกค้า เพราะว่าขวัญก็ไม่ได้ดูนะคะว่ามันมี ตำหนินะคะคุณลูกค้า นะจ๊ะมีนิดเดียวนะคะ หาไม่เจอพอขวัญจะหาไม่เจอว่ามันจะมีตำหนิตรงไหนนะคะผืนนี้ออกเป็นโทนสีงาช้างนะคะคุณลูกค้า สวยนะขวัญให้ราคา 1,550 บาทนะจ๊ะแต่ขวัญบวกค่าส่งนะ <laughs> ค่าส่งเนี่ยเพราะว่าขวัญขายขาดทุนอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าขายขาดทุนนะจ๊ะผืนนี้ สวยมากๆนะจ๊ะ นะคะคุณลูกค้าที่ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าตำหนิกะว่าริมสวยริมในสวยมากนะคะขอบอกไว้เลยว่าริมสวยมากแต่มันจะมีตำหนิตรงขวัญหาไม่เจอนะคะขวัญหาไม่เจอ ตรงข้างๆนิดหน่อยนะคะคุณลูกค้า นิดหน่อยจ้ะขวัญวางแล้วนะคะคุณลูกค้าผืนนี้รหัส B10 นะคะรหัส B10 จ้า มาชมต่อนะคะผืนต่อไปนะคะขวัญจะนำเสนอนะคะ ขวัญจะนำเสนอเป็นงานยกดอก5ตะกอนะคะคุณลูกค้า ผืนนี้ค่ะนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะเลยอยากนำเสนอปกติขวัญจะนำเสนอยกดอกขวัญก็จะหยิบยกดอกมานะคะแต่ผืนนี้นะคะสวยสวยจนอดใจที่จะมานำเสนอไม่ได้นะคะก็เลยอยากให้คุณลูกค้านะคะได้ชมงานสวยๆนะคะ นี่ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าการโทนะคะการมัดลายนะเชิงจะเป็นเชิงช้าง เชิงบายสีแล้วก็เชิงช้างนะคะ มัดลายจะเป็นลายนพเก้าแต่ขวัญว่ามันโดดเด่นที่สีนะคะแต่การย้อมสีนะคะออกจะเป็นโทนสี แบบออกสีเทานะคะคุณลูกค้าจ๋านานๆนะคะจะมีเป็นประมาณนี้มาขวัญก็เลยหยิบยกมาให้คุณลูกค้านะจ๊ะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าผ้าเนื้อแน่นนะคะขอบอกเลยนะคะว่าผ้าเนื้อแน่นเนื้อสวยมากๆนะคะ งานหน้านางสวยนะคะเป็นงานยกดอก5ตะกอนะจ๊ะคุณลูกค้า ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าขวัญให้ราคา 1,200 โอ้ยไม่ใช่ 2,999 บาทนะคะ 2,999 บาทนะคะ นี่ นะคะไม่ถึง3นะคะปกติขายอยู่ 3,300 นะคะแต่วันนี้ขวัญหยิบยกมานะคะ 2,999 บาทนะอุ๊ยสวยมากเลยนะคะสวยจริงอยากให้คุณลูกค้านะได้ไปครอบไปโครงว่า มันสวยอ่ะมันสวยจริงนะคะขอบอก ขวัญจะเทียบให้ชมนะคะ เป็นงานยกดอกลายพริกไทยนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะ มัดลายนพเก้านะคะ คุณลูกค้าเชิงช้าง สวยมากๆ สวยจึ้งสวยใจละลาย หยิบยกมาให้คุณลูกค้านะคะ ได้ไปครอบไปครองนะคะผืนนี้นะปกติขวัญไม่หยิบปะปนหน้าแต่วันนี้นะคะ ก็มันโดนใจ <laughs> ขวัญก็เชื่อว่าลูกค้าก็ต้องรับของขวัญไปเหมือนกันนะคะ ขวัญขายถูกสุดแล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะผืนนี้เป็นงานยกดอก5ตะโกนะคะ สวยมากๆเลย สวยแพงมากนะคะขอบอกนะคะจะผ้ามันจะดูแพงมากนะคะ เวลาเรานุ่งนะคะสนใจนะคะ โทรสอบถามขวัญได้เลยนะคะ รับได้1ท่านนะคะ ขอบอกคืนนี้นะคะ รีบจับจองกันมานะจ๊ะ เบอร์โทร 0952939326 นะคะนำเสนอให้คุณลูกค้าในราคาเบาเบามากๆนะจ๊ะขวัญวางแล้วนะคะผืนนี้รหัส B11 นะคะ รหัส B11 เด้อจ้า สนใจก็สอบถามขวัญมาได้เลยนะจ๊ะ กลัวไม่ได้ยิน จ้ามาชมต่อนะคะผืนนี้อุ้ยสวยมากเลยนะคะผืนนี้ขวัญจับมาขวัญก็ยังชอบมันสวยนะคะ ที่ว่าคือแบบว่าเขาตั้งใจนะคะ ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นงานยกโดกนะคะเป็นงานยกโดก5ตะโกลายลูกแก้วนะคะ เดี๋ยวขวัญให้ชมนะนี่ผ้าจะมีหน้านางนะคะ คุณลูกค้าจะมีหน้านางประมาณนี้ หน้านางชายครุยนะคะ งานจะเป็นงานประมาณนี้โอ้สวยมากเลย สวยมากๆนะคะ ขอบอกเลย เวลานุ่งสวยมากเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะขวัญอยากให้ได้ไปครอบไปโครงนะ เดี๋ยวขวัญกลางให้ชมผืนนี้ ผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะนำเสนอราคา 2,550 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ๋า 2,550 บาทนะคะ เป็นงานยกดอก5ตะโกนะคะ สวยสวยมากๆนะคะ อยากให้คุณลูกค้านะคะ ได้ไปครอบครองผืนนี้สวยจริงนะคะ ขอบอกเลย เขาตั้งใจให้โทให้มันเป็นแบบน้ำไหลแบบว่าน้ำไหลที่สวยนะคะ ดูนะคะ ตั้งใจโทให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นลายนาคีชนนะคะ สวยมาก สลับให้ดูฝั่งนี้นะคะลายสวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋าอยากให้ได้ไปครอบไปครองผืนนี้รหัส B12 นะคะ 2,550 บาทนะจ๊ะ 2,250 เอ้ย 2,550 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ้ะสนใจนะคะ โทรสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทรนะจ๊ะ 095 นะจ๊ะ 293 9326 นะคะ ขวัญให้ราคาเบาๆนะคะ คุณลูกค้าผืนนี้นะคะ เป็นผืนสุดท้ายที่ขวัญนำเสนอนะคะนำเสนอให้คุณลูกค้าจ้ะขวัญวางแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นผืนสุดท้าย หน้านางชายครุยยกดอก5ตะกอนะจ๊ะยกดอก5ตะกอจ้าสนใจก็โทรสอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร 095 293 9326 นะจ๊ะจ้ะมาชมต่อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขวัญวางแล้วนะคะ ทุกผืนหยิบยกมาในราคาเบาๆทุกผืนเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะแม่ๆนะคะ ได้ผ้าไหมของขวัญไปครอบไปครองผืนที่ขวัญนุ่งขวัญก็ขายนะคะ 1,899 บาทนะคะ คุณลูกค้าจ้าค่ะ วันนี้ขวัญแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ